สวัสดีจ้า เจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้า มื้อนี้เป็นเช้าวันพุธ ก็เอาสีเขียว นาข้าวสีเขียว นาข้าวงามๆ บ้านป้าเพิ่นมาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็คือข้าวกำลังจะออกรวงออกเม็ดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นาข้าวงามงามเด้อจ้าพี่น้อง ชีวิตชาวนาบ้านเฮาเองเนาะจ้าพี่น้อง ไปอยู่ไสก็บ่คือมาอยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ก็คืออยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาทำงานกันเหนื่อยๆ คิดฮอดบ้าน ถึงหน้าเทศกาลเฮาก็กลับมาบ้าน มาเอาความสุข มาตักตวงความสุขกันเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่มพลังให้กัน ก่อนที่เฮาจะกลับมาทำงานกันอีกนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เฮาก็สู้ๆกันไปเด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยเอานาข้าวงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวเนาะจ้า จะเอารูปเกี่ยวข้าวของพี่น้องบ้านเฮามาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ก็เอานาข้าวงามๆ ทุ่งข้าวงามๆ กำลังสิออกรวงเหลืองเด้อจ้า